วันนี้
ครับผม
ครับผม
เฟิร์สวันวันนี้ จับควงแขนกันมารับรางวัลของงาน
ฮะ
แล้วก็เป็นไงบ้างเราสองคน
ครับผมก็จริงๆตื่นเต้นนะครับเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทาง The Viral Hit แบบให้รางวัลพวกเราเงี้ยก็จริงๆถือว่าเป็นรางวัลคู่รางวัลแรกของเราเลย ดีใจดีใจมาก
ผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับเราแบบว่าวันนี้เดี๋ยวมีโชว์ด้วยก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับผม
เขาบอกไวรัลมันทำกับเราเลยเพราะว่ายุคนี้มันต้องเราเลยต้นเฟิร์สวัน
ฮะ อ๋อจริงหรือเปล่า
เออ เป็นไงบ้างในโซเชียลตอนนี้มันแบบว่ามันมีแต่เราเลยนะ
ครับผม ผมก็เติมแต่เติ้ลเฟิร์สวันเหมือนกัน
เออ
ผม วันนี้เออผมตื่นมาผมเติมก่อนเลย
เออ
จริง
ครับผม
อ้อนหรือยังวันนี้อ้อนหรือยัง
เติมครับผมผมไม่ไม่อ้อนอยู่แล้ว
อืมอ่ะโอเคอ่ะ
ครับผม
ขอเข้าเรื่องนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดบัตรโซเอาแล้วค่ะงานบุญ
ครับ
KHEMJIRA อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
โอ้ย
มันบอกว่าเป็นสิ่งที่ต้องการมากในตอนนี้นะ
ก็ คือเราก็ดีใจแหละครับที่แบบบัตรโซเอาแต่ว่าแบบคือเราก็แบบก็มีพี่ๆหลายคนที่ไม่ได้เหมือนกันเราก็แบบไม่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 อยากบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวก็ดูแบบ ไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เพราะว่าหลังจากนี้ก็ ก็คงมีได้เจอกันบ้างอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เพราะว่ากระแสมันเป็นกระแสมันไวรัลมันนะมันเรื่องบัตรอัพอีก โกงบัตรอีกอะไรอย่างเงี้ยเออหลายคนแบบสงสารคนที่แบบมันต้องไปโดนเลย
อ๋อ อืมอันนี้ ใช่ใช่คือจริงๆซื้อไปก็ แบบอยากอยากให้คนที่อยากมาจริงๆได้ได้บัตรเนี่ยถ้าแบบจะอัพก็อย่าเลยอย่าทำเลยแล้วก็เรื่องโกงนี่แบบคือ มันก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าเออขอร้องแบบอย่าไปซื้อบัตรอัพแล้วก็ ไม่อยากให้ไม่ไม่อยากให้แบบโดนโกงด้วยเลย
อืมก็แบบว่ามีแบบว่าแม่แม่เขาไปนั่งรอเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปโดนบัตรโกงบัตรอัพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวฝาก
พูดอะไรสักหน่อยไหม
ฝากอะไรนะบอกเลยนะ
ก็ก็นั่นแหละครับก็ไม่อยากให้แบบไปซื้อบัตรราคาอัพกันครับผมก็แบบใครที่กดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยครับผมแบบไว้เจอกันแบบตามอีเวนต์อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
ความพิเศษของงานบุญล่ะเขาเตรียมตัวกันหนักมาก
ใช่คือเราก็มีเซอร์ไพรส์แหละแบบมีเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆทุกคนที่เอ่อที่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 ได้มาอะไรเงี้ยคือเราก็ตั้งใจกับ Final อี พี ด้วยแล้วก็มีโชว์ใช่อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาแล้วก็แบบเต็มอิ่มที่สุด
หลายคนลุ้นว่า Final อี พี เนี่ยมันจะ ต้องต้องเตรียมอารมณ์ยังไง
อืม
เตรียมทิชชู่ก็พอครับ
ชิชุเลยเหรอ
เอาน้ำตา บอกเลยว่า เศร้ามาก
เออ
จากที่ผมดูมาเนี่ย
ดูอะไร
อะ ดูอะไรน่าเด็ก
อืม
เอาไปเช็ดน้ำตาหรือน้ำลายที่ปาก
เออ
เจอน้ำตาเจอน้ำตา
ตา
เศร้า คือแบบไม่สมหวัง ครับผม
อ่ะ เรียกว่าฝากเดี๋ยวรอลุ้นไฟ final เนาะอีกทีเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
พี่ขออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เมื่อวานเลยกับพี่แบมแบมเตรียมเดบิวต์แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า
step เฟิร์สวัน เบื้องหลังดีมาก
เบื้องหลังดีปะ
อ๋อ แบบว่าเราแบบเหมือนแบบเราก็อยากเต้นแรงๆแบบสู้พี่แบมแบมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
สู้ได้ไหมคะ
ผมก็เลยแบบ โอ้อาจจะยังครับผม
อาจจะยัง ไม่แต่ว่าต้องพูดตามความจริงว่าเราซ้อมมาเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะได้อันนั้นมาแต่
อ่า
ใช
ว่าพอไปถึงพี่แบมก็ทวนท่าแบบรอบสองรอบแล้วเขาก็มาเดี๋ยวลองถ่ายแล้วลองถ่ายกันเลยพอเขาลองถ่าย
่
take แรกปุ๊บ เขาบอกเอา take แรกนี่แหละแบบชอบ energy อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วผมเต้นผิดด้วย take แรกถ่ายไปสอง take take สองผมเต้นถูกหมด
ถ่ายไปสอง take
อืม
อ่าแต่ก็เอา
อืม
ได้
แรก
เขา take แรกเพราะเขา
ใช่
เอาไม่เอา
ชอบชอบ energy
อ่าใช่แบบชอบความธรรมชาติความแบบภาพรวมใช่ครับ
แบบชอบ energy ใช่ใช่ใช่
ก็คือซ้อมมาหนึ่งชั่วโมง
ซ้อมมาหนึ่งชั่วโมงตอนซ้อมเป๊ะมากนะแต่พอตอน
ใช่ตอนซ้อมไปมาก
ตอนซ้อมเป๊ะมากแต่พอเจอสถานการณ์จริงแล้วแบบมันตื่นเต้น
ใช่มันตื่นเต้นแบบโอ้โห
ตอนรับโจทย์ยังไงบ้างตอนรับโจทย์บอกเฮ้ยเดี๋ยว พี่แบมจะมาแบบว่าจะมา collab ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพอรู้ว่าแบบพี่แบมจะชวนเราไปเต้นคือเราก็แบบคือเราคิดแล้วแหละว่าขอซ้อมเต้นคือยังไงก็ต้องซ้อมก่อนเพราะว่าแบบไปแล้วแบบมันเต้นไม่ได้แล้วมันจะแบบ
อ่ะ
เขาอุตส่าห์ชวนเราอะไรเงี้ยเออใช่ก็เลยแบบดีใจดีใจแล้วก็แบบดีใจมากๆที่เขาแบบชวนแก๊ง KHEMJIRA ไป
แต่เขาปล่อยปล่อยพอปล่อยเบื้องหลังตอนซ้อมมา ไวรัลสุดก็คือ
ใช่
คุณเฟิร์สวัน
ใช่ใช่
ทำไมนะครับ
คุณยังไงไอ้ท่านั้นคุณยังไง
อ๋อผมแค่เต้นแรงเฉยๆครับ
มันไม่มีอยู่ในนั้นหรอ
มีมีครับผมแต่ว่าแบบ แบบคนอื่นแบบเขาอาจจะแบบ save แรงไงผมแบบไม่ค่อย
อ่า
save เท่าไหร่ผมแบบเต้นแบบประมาณแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ใช่
คือจริงแต่จริงอ่ะพี่พี่แบมมาถามเฟิร์สด้วยว่าพูดเกาหลีได้จริงหรือเปล่าเพราะเขาเขาเขา speak
เพราะเราเราเราพูดได้ร้อยภาษาไงที่เราเคยบอก
อ๋อ อ๋อผมผมใช่ครับผมก็ได้พูดภาษาเกาหลีกับพี่แบมแบมนิดหน่อยครับผม
แต่ขอ sample นิดนึงสิ
สักนิดนึงได้ไหมคะ
네, 안녕하세요. 네, 그런데 퍼스트원입니다. 네, 그런데 어 진짜 왜요? 네, 어, 나는 이제 어디 계셨 어요?
พี่เบกแปลพี่เบกต้องแปล
네, 네, 하이.
พี่แบมเข้าใจเลย
ก็ถึงเขาถึงถามว่าพูดเกาหลีได้จริงหรือเปล่า
คุยกันรู้เรื่อง แต่แค่ว่าจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เขาแหละ
มีคนไม่ชวนพูดภาษาอื่นอีกนี่คือความสามารถพิเศษของ
เออ
มีมีภาษาอังกฤษด้วยนิดหน่อยครับผม
อ่าแล้วสักหน่อยที่พูดกับพี่แบม
แดนอินเตอร์ยังไงนะ
แฟนอินเตอร์แฟนอินเตอร์
Uh, uh, hello in the fans, the star bird now, star breaking the sword and time to stop breaking now.
อ่า
Yes.
นี่คือการเปิดตัวลูกกับแม่ปู่นะว่าเออ
อ่า
พูดว่า
พูดว่าอะไร
เดี๋ยวมีซับขึ้นให้ข้างล่าง
อ่าไม่
ใครทำใครทำคะ
คนแปลอยากอยากให้ให้ปังมาแปล
โอ้
อ๋อดีเลย
อันนี้ได้ไหม
ดีเลยดีเลย
อันนี้คือเป็น ตอนนี้เรียนกับผมไปค่อนข้างแบบครึ่งคอร์สได้แล้วครับผมเริ่มเริ่มแบบจับ
อ่า
เทคนิคบางอย่าง
เออเรียกว่าเด็กปั้นเลยไหม
เป็นตอนนี้เป็นศิษย์โนหนึ่งของผมเลยครับ
โนเนอร์
ทำไมผู้กองตอบแบบอย่างนั้นนะคะ
ผมก็ดีใจด้วยที่ฟังได้คุณครูที่ดี
ครับ
ผมก็ happy ด้วยกันเนาะ
เฮ้ย
แต่แต่ challenge ที่หมูหมากาไก่กับพี่แบมนี่คือ
ฮะ
พี่แบม
อีก challenge หนึ่งอ่ะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเขา
พี่แบมเก่งมาก
เขาเก่งกว่าเฟิร์สอีก
เฮ้ย ผมเป๊ะนะ
เออ
ป้ายเฟิร์สเนี่ยตรงกลางอาจจะไม่แม่นแต่ลงท้ายเป็นไงครับ
คือจบได้
ลงท้าย
ไม่รูปมันผิดครับ
อ๋อ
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 คือเราท่องมาอย่างนี้แต่รูปขึ้นผิด
ใช่ครับ
เออ
เอ่อ
ผมท่องมาซ้อมมาใช่ครับผมซ้อมมาแล้วครับแบบของคนอื่นมันเป็นแบบไก่ไก่ไก่อะมันขึ้นหมูมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับ
อ๋อ
แต่ของเฟิร์สมันต้องเป็น
เราท่องมาผิดไง
ผมผมท่องถูกครับ
เฟิร์สถูกแล้วเฟิร์สไม่ผิดลูกผิด
ใช่ครับรูปผิด
รูป
รูปขึ้น
รูป
พี่
ผิด
ผิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนทำ challenge แก้ลูก
ได้ได้เดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวให้เขาไป
ได้ครับผม
edit เอา
ให้คนทำ challenge แก้ลูก
ครับผม
ครับผม ฮะ
อีกนิดนึงอ่ะฝากเลยเนาะ
ทำเลย
มีไหมอ่ะฝากเลยค่ะแต่ว่า
ครับ
อี พี สิบเอ็ดก่อน
ฮะ
วันนี้ก่อน
ครับผม
วันนี้ใช่ครับผม
อันนี้ได้ฟังเพลงเฟิร์สเลยใช่ไหมคะ
อ่าเพลงผมไปแล้วตอนอี
ไม่เพราะว่าพี่เติ้ลเขาออกเพลงมาแล้วไง
พีสิบ
เอา
เพลงคู่ไม่มีนะครับเพลงคู่
ไม่มีเลย
ไม่มีนะครับ
ผมหลับตาเลย
เราไม่หลุดหรอไม่หลุดนิดนึงหรอ
มีเพราะว่าพี่ออฟอยู่ซ้ายมือเรา
ไม่มีครับ
พี่พี่อ๊อฟบอกว่าไม่มีโทรมาแล้วจะตะโกนเข้ามา
น่าจะโกน ครับผม
ค่ะ
ฝากไปครับฝากเลยฝากเห็นกีฬา
อ๋อครับผมก็
อี พีสิบเอ็ดแล้ว
ขอฝากด้วยครับผมคืนนี้ครับผมสามทุ่มครึ่งเขมจิราต้องรอด อี พี สิบเอ็ด ครับผมก็มาดูพร้อมกันเยอะๆ
ครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็สามารถดู Uncut Version ได้ทาง ไอ ชี อี ตอนสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับผมก็ฝากแบบว่าปั่นเทรนกันด้วยตอนนี้ก็ อี พี สิบเอ็ดแล้วขอแบบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
เออ
คืออะไรอ่ะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เทศหรอหรืออะไรร้อยห้าสิบล้านเลยเหรอ
ยอกยอกฝาก
สุดท้ายขอสามคำสำหรับพี่เสียงนะคะ
รอบเนี้ย
สามคำสุดๆเลย
ไปพี่เติ้ล
เติ้ลร้องไห้
เออ
เติ้ลนะเติ้ลนะเติ้ลเติ้ล
ก็ขอร้องได้ไม่ใช่ไม่ใช่ซันเวย์
เติ้ลเติ้ลครับ
อ่าอ่ะ
เหลือเราแล้ว
ไปด้วยกัน
โอ้ย คืออะไร ไปไหน
ให้ไปดูเอา
ครับ
โอ
<laughs>
ผม
เคนะ
ครับ